ครับ สวัสดีครับอู่ชัยออโต้ลพบุรีครับ EP 2นะครับ GLA นะฮะ250ครับ มาจากกรุงเทพนะฮะกรณีแอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็สวิตช์ A นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เรียบร้อยนะฮะดำเนินการเรียบร้อย2รายการนะครับกำลัง ป้อนน้ำยาแอร์เข้าไปอยู่นะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 2:30นะกว่าๆครับ นะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่า โอเคไหมครับนะอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็เดี๋ยว เหลือรายการนึงนะครับ แบตเตอรี่นะฮะสำรองนะครับ ลูกเล็กนะฮะแบตเกอร์กำลังถอดอยู่ครับ นะเดี๋ยวดูที่ว่า รายการสุดท้ายน่าจะนัดใส่นะครับภายหลังครับ ก็เป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้วัดแรงดันน้ำยาแอร์นะฮะค่อนข้างมาตรฐานนะครับ180นะครับ นะฮะ เกโลอยู่ที่35ครับประมาณนะครับ ก็เกแดงอยู่ที่180นะครับ ก็โอเคครับนะ เย็นเจี๊ยบครับนะฮะจับลงท่อแล้วเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในรถกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิจับได้ 7.2 องศานะครับ ในรถนะเลขตัวเดียวแล้วครับ ตอนมา ประมาณ 31 องศา นะ ก็ อ้าวสายหลุดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เข้ามาดูรถครับโอ้โหเย็นนะใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวนะ แป๊บครับขออภัยนะกล้องไม่ถนัดเดี๋ยวผม เอาหางเทอร์โมจิ้มเข้าไปก่อนนะครับ ว่า ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะช่องฝั่งคนขับนะครับ นะส่วนช่องซ้ายสุดครับ ความเย็นที่ 8.5 องศาครับ นะที่เขาทำได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะฮะเลขตัวเดียวครับ นะก็ เย็นนะครับใช้ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมขออนุญาตแป๊บนึงดีไม่ถนัด ต้องเอามือจับนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องแอร์นะครับ เบนซ์นะครับปรึกษาเราได้ครับ เมื่อสักครู่ก็มีบ้านเบิกมาคันนึงนะครับ2211นะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ไปเปลี่ยนคอมแอร์มาแล้วครับหมดไป10,000 กว่าบาทนะฮะ เปลี่ยนมาได้ประมาณสัก3 เดือนมั้งครับ นะให้ลูกค้าแจ้งมาสักครู่ครับ3 เดือนนะแต่ก็กระท่อนกระแท่นนะครับในระยะ3 เดือนนะครับ ก็คือมันไม่จบสวยฮะก็คือต้องเติมน้ำยาแอร์ตลอดนะเดี๋ยวน้ำยาแอร์หมดเดี๋ยวน้ำยาแอร์หมดก็เติมอยู่แบบนี้ครับ นะจนตอนนี้ไฟ AC กระพริบนะครับลูกค้ามาติดต่อไปแล้วครับ วันจันทร์นะครับจะนำรถมาเข้าช่วงเช้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะเห็นมาถามว่า นัดไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะนะฮะก็ชี้แจงให้ฟัง ตอนนี้อยู่ที่ 7.7 นะครับนะ เย็นแน่นอนครับ 7.7 นะเลขตัวเดียว เดี๋ยวผมลงเนินคันเร่งไปที่ 2,000 นะครับ นะดูความเย็นที่จะลงทำได้เร็วไหมครับความเย็นนะ ฝั่งคนขับอยู่ที่ 7.5 นะครับนะฝั่งซ้ายอยู่ที่ 8.2 ครับ นะ ฝั่งซ้ายก็หมายความว่าซ้ายสุดนะครับช่องนู้นครับ ซ้ายสุดของรถนะซ้ายมุมเลยครับวัดมุมเลยฮะท่อไกลนะเพราะตู้แอร์จะอยู่กลางรถนะครับ นะเราต้องวัดที่ท่อไกลเลยครับ นะถ้าท่อไกลเลขตัวเดียวนะ ช่องแถวหน้านี่ก็เย็นแน่นอนครับนะครับ นะแต่เครื่องดำเนี่ย มิเตอร์ตัวนี้ครับผมจับที่ฝั่งคนขับครับ ช่องนี้ครับขวาสุด คอนโซลกลางขวาสุดนะครับจะมี3ช่องนะเบนซ์1 2 3นะผมวัดช่องที่3นะครับ ก็เร่งที่ 2,000 รอบครับ เห็นไหมฮะทำได้ครับ 4.6 นะครับ ช่องริมลงมาแล้วครับ 5.7 ก็โอเคนะครับผมยกคันเร่งแล้ว นะ เข้าเกณฑ์นะฮะเกณฑ์แดง180ครับเกณฑ์น้ำเงิน เกณฑ์ low อยู่ที่35นะครับ ก็สเปคของเบนซ์เลยฮะ นะครับอัดน้ำยาแอร์มากไม่ได้นะครับเบนซ์นะฮะต้อง สัดส่วนต้อง แม่นนะครับคือพอเหมาะนะครับ นะ ไม่ใช่ว่าบางท่านจะเอาจอดเดินเบาให้เย็นก็อัดเข้าไปใหญ่เลยนะฮะไม่ได้นะครับนะ เขามีกำหนดอยู่นะฮะ นะมีสเปคอยู่นะครับพูดง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าตอนเย็นแล้วมันอัดเข้าไปมากเนี่ยอาจจะเป็นคอมเพรสเซอร์แรงดันตกนะครับหรือแผงระบายไม่ออกต้องดูให้ดีนะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่มไปแต่น้ำยาแอร์น้ำยาแอร์ไม่ได้นะครับ นะพอเวลาวิ่งไปก็เกิด high ฮะ เดี๋ยวกายจะแอร์จะร้อนนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับเวลารถขนาดรถวิ่งครับ นะเพราะฉะนั้นต้องมีห้วงเวลาให้ช่าง test นะหลายชั่วโมงครับ ในระบบแอร์นะครับเพราะว่า ต้องดูค่าที่มาตรฐานแหละครับพูดง่ายๆนะครับ นะนิ่งแล้วฮะเห็นไหมฮะไม่ต้องเร่งครับ 4.5 ครับนะคานิ่งนะฮะ 4.6 นะครับอันนี้ 5.8 นะฝั่งซ้ายครับเดี๋ยวผมลองลด thermo นะฮะ เพิ่ม thermo เป็นที่20สิครับนะตรงนี้ครับ20องศา อันนี้ก็เหมือนกันครับเดี๋ยวนะ ขึ้นไปที่20องศานะครับ นะ ดูที่ว่า thermo ด้านบนจะ ขึ้นตาม thermo ของตัวรถไหมครับ นะครับ นะเราปรับ thermo ในรถครับให้ร้อนขึ้นนะฮะ คือเย็นน้อยลงนั่นเองให้เย็นน้อยลงนะ thermo ตัวดำของเราก็ต้องเย็นน้อยลงครับเห็นไหมขึ้นมา5 จุดกว่าแล้ว อาจจะมี6องศานะครับเพราะมันต้องขึ้นมาเรื่อยๆฮะ นะส่วนข้างซ้ายก็ 5.9 ฮะจาก 5.5 ใช่ไหมฮะเห็นไหม นะ อันนี้จอดในร่มนะครับนะผมให้ดูนะด้านนอกนะเนี่ยอยู่ในอู่นะเพิงหลังคานะครับในร่ม ทีนี้ ในร่มขึ้นมา 5.5 นะครับกลางแดดก็ประมาณนี้แหละฮะ อาจจะเป็นสัก 7.5 นะจะขึ้นมา2องศาครับ นะในกรณีจอดกลางแดด นะครับ ก็ ชี้แจงรายละเอียดให้ฟังนิดนึง สมมุติท่านนำรถไปตรวจสอบระบบแอร์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ สำหรับเบนซ์ BM นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเข้าร้านแอร์ที่มีรถญี่ปุ่นนะครับ บางทีเขาไม่มีเครื่องมือเข้าไปทำให้ท่านได้นะครับ นะ ก็ให้อู่เฉพาะทางนี่แหละครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ เขา control ได้ทุกอย่างครับ นะค่าต่างๆจะอยู่ในมือช่างนะฮะเพราะฉะนั้นช่างจะต้องรู้ค่าของแอร์ด้วย ไม่ใช่ทำแต่เครื่องนะครับ แล้วก็เราแอร์เราเสีย เราวิ่งไปร้านแอร์นะครับ ผิดประเด็นนะฮะ นะเหมือนคันที่เมื่อสักครู่มาติดต่อครับ211ฮะ สอบถามว่าไปทำร้านไหนมาครับ ไม่ใช่ร้าน ยุโรปนะครับ นะแล้วก็คนรู้จักกันมั้งเห็นบอกรู้จักกัน แล้วก็ถามบอกทำไมไม่เข้าอีกอะไม่กลับไปให้เขาดูแลเพราะว่าคอมซื้อมาตั้ง10,000 กว่าบาท เฉพาะคอมนะฮะเสียมา10,000 กว่าบาทอ๋อไม่ใส่หน้าอย่างเดียว ก็นั่นแหละครับ นะคุณไปผิดนะรอบแรกคุณไปผิด คุณก็ต้องโดนรอบสองซ้ำครับ นะครับ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องปกติฮะผมถึงได้ออกมาเตือน FC นะครับ นะอย่าว่าผมบ่นเลยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมพยายามย้ำน็อตไว้แล้วกันฮะย้ำเตือนท่านไว้นะถ้าอู่ที่ไว้ใจได้ครับ เขา control ได้ครับนะเชื่อมั่นเขาครับ คุณต้องเชื่อมั่นเขา นะครับ ถ้าคุณหมดความเชื่อมั่นก็ไม่ต้องซ่อมกันนะใช่ไหมฮะคุณก็ไม่ไว้ใจเขา เพราะนั้นคุณต้องมีความเชื่อมั่นระดับหนึ่งนะครับ การนำรถเข้าซ่อมแล้วก็รับความเป็นจริงให้ได้ นะซ่อมตัวนี้ขับออกไปอีกตัวหนึ่งเป็นก็ไม่เกี่ยวกับช่างนะฮะ เพราะว่ารถ เก่ามีโอกาสจะเป็นได้หลายประเด็น รถใหม่ยังเกิดขึ้นได้เลยครับ อาการแบบนี้ซ่อมอย่างหนึ่งไป แล้วก็ออกไปก็ดับครับ ก็สไลด์กลับเข้ามา เพราะนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าช่างเขาไม่ได้รู้วงรอบด้านในท่าน นะท่านมาสั่งให้ทำไอ้ตัวที่มันกวนใจท่าน แต่พอช่างเขาซ่อมเสร็จเขาก็เช็คแต่ตัวนั้นไงเพราะคุณกำหนดไว้ว่า เอาแต่อันนี้ก่อนนะช่างทำแต่อันนี้เดี๋ยวจะรีบใช้ธุระ อะไรทำนองเนี้ยเขาก็ปล่อยรถไปตรงที่เขาทำเสร็จ นะพอวิ่งออกไปทางไกลครับ ดับสไลด์ครับก็มาด่าช่างนะเยอะแยะไปครับ อาการแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องให้แยกกันให้ออก คุณไปเช็คอาการไหนแล้วรถมันดับ หรือไปเช็คสองหนแล้วมันดับอย่างนี้แล้วเขาไปดับอีก อันนี้เขาก็ต้องดูแลคุณนะครับ เรื่องรถสไลด์ เพราะมันอาการดับสองหนแล้วนะครับ แสดงว่าเกิดจากช่างหาไม่เจอแน่เลย แต่ไม่ใช่ไปทำช่วงล่างนะออกไปแล้วรถดับ แล้วก็ไปต่อว่าช่างไม่ได้นะฮะมันคนละส่วนกัน บางทีทำเกียร์ครับ ออกไปเครื่องดับก็ยังมีฮะ เยอะแยะไปฮะ นะหรือมาทำช่วงล่างกับเรานะพอจะบิดสวิตช์กุญแจรถตามไม่ติดแล้ว โทรไปบอกลูกค้ารถตามไม่ติดลูกค้าก็โวยนะ อะไรขับมารถไม่เคยเป็นไรเลยซ่อมอย่างดีแล้วมาเปลี่ยนโช้คแค่นั้นนะทำไมรถไม่ติด ก็หาว่าช่างวางยาครับ นะ มันก็เกิดขึ้นได้ครับ คือช่างชินได้แล้วนะอย่างผมชินได้แล้วครับ มันสามารถเกิดได้ทุกเคสครับ อยู่ที่ท่านเจ้าของรถจะ มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนครับ นะ คนเข้าใจ ก็ดีไปฮะ ก็ไม่เสียอู่ที่ดีไป ส่วนคนที่ไม่เข้าใจครับ ก็ไปต่อว่าใช่ไหมเขาก็ไม่อยากซ่อมครับ ท่านก็ต้องไปหาอู่ใหม่ แล้วก็โดนนับหนึ่งใหม่โดนแคนนอนไปเรื่อยฮะ ผลสุดท้ายก็รถก็อยู่ในสภาพเน่าครับ นะ เพราะการวางแผนการซ่อมของท่าน ไม่ได้ผลนะครับคือไม่สำเร็จ นะครับนะการ maintenance รถก็ต้องดูทิศทางด้วยนะครับเพราะว่าคุณมาซ่อมอู่นอกไม่ใช่ศูนย์ใหญ่นะฮะ นะดูทิศทางลมของอู่ด้วยครับว่าเขาซ่อมแบบไหน เด็กฝึกงานเงินเยอะไหมอัตราเสี่ยงสูงไหมช่างจกกระเป๋าไหมเหมือนที่ผมบอกครับช่างอยู่อู่ไหม ช่างลุยไหมช่าง สำอางไหมไม่อยากทำรถก็หวังจะจับแต่เงินเรา นะที่เงินเราเราอยากได้ฮะก็คิดกลวิธีนะเล่นงานเราใช่ไหมฮะ เพราะว่าเขาไม่เปิดอะไรเนี่ยเขาชี้นิ้วให้ลูกน้องทำใช่ไหมอันนี้ก็น่ากลัวนิดนึงนะครับ นะ เพราะว่าบางครั้งเขารวยแล้วฮะเขาไม่จำเป็นต้องลงมือเองแล้วอะไรทำนองนี้ก็ให้ลูกน้องทำหมด เพราะฉะนั้น อู่ลักษณะแบบนี้ส่วนมากเจ้าของจะไม่ค่อยเก่ง นะผมยืนยันแล้วเพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันล้าเวทีฮะ นะ เหมือนนักมวยอ่ะ นะคุณเป็นแชมป์มาเตะเนี่ยได้ค่าตัว10 ล้านเนี่ยแล้วคุณเลิกต่อยอ่ะ นะคุณมายืนเช็ด นวดแขนให้นักมวยคนอื่นน่ะแต่คุณน่ะอดีตเป็นแชมป์ นะหยุดมา5 ปีแล้วขึ้นไปบนเวทีอีกก็ถูกเขาเตะตายแล้วครับ ใช่ไหมครับ ชั้นเชิงก็มีนิดหน่อยฮะแต่หมดแรงครับ นะ การออกอาวุธก็ มันก็ไม่เหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะท่านหยุดไปก็เหมือนการซ่อมรถแหละครับ นะทุกอาชีพครับถ้าคุณหยุดไปนะฮะ3 เดือน8 เดือนคุณลองกลับมาทำใหม่ครับมันจะเหวอเลย เหมือนคุณเป็นหัดทำใหม่ฮะ นะ ก็ ส่วนมากแล้วเจ้าของอู่เขาต้องทำลงมือเองตลอดนะครับนะเพื่อความ เชื่อมั่นให้แก่ลูกค้านะครับแล้วก็วิชาก็ต้องเดินตลอด นะใช้คิดใช้ทดสอบทดลองวิเคราะห์ปัญหาตลอด เพราะฉะนั้น ค่อนข้างจะ แนวทางนี้ค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ นะหวังว่าคุณคงเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ไปต่อว่าเจ้าของอู่ไหนที่จกกระเป๋ารวยๆนะเดินชี้นะอันนั้นก็อาจถนัดบริหารเก่งไงครับนะผมไม่ได้ว่าหรอกครับผมพูด เป็น เชิงวิชาการให้ท่านฟัง ถ้าท่านล้าเวทีเนี่ยยืนแต่ยืนชี้เนี่ยสรุปแล้วลูกน้องก็เป็นคนเก่งคนเดียวแหละครับเพราะเขาลงมือปฏิบัติงานตลอดเวลา นะ เวลาใครเขาถามอะไรเขาก็ถามลูกน้องครับเขาไม่ถามเจ้าของเพราะเจ้าของไม่รู้เรื่องครับ แต่ร้านใหญ่ก็จริงเห็นไหมฮะท่านจะสังเกตได้ว่าเวลาท่านคุยอ่ะท่านจะไปคุยแต่หัวหน้าช่าง เจ้าของไม่ค่อยมีความรู้หรอกครับเขาก็เบี่ยงบ่ายให้คนซ่อมนะคือหัวหน้าช่างนะเป็นผู้ตอบคำถามนั่นแหละครับ แสดงว่าเขามีความรู้ครับ นะก็โอเคนะครับเป็นแนวทางครับ อ่ะผมให้ดูนะครับ 5.3 โอเคนะครับเย็นเจี๊ยบ ซ้ายมือ 6.2 นะครับนะช่องนี้ฮะ 6.2 ช่องกลางนี้ครับ 3นะส่วนช่องขวาสุดครับ เย็นอยู่แล้วฮะความรู้สึกเรารู้เลยว่าเย็นมากนะผ่านครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม ออกไปด้านนอกก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ หากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เคสนี้นะครับอาการน้ำยาแอร์พองนะครับน้ำมันคอมน้อยครับ นะครับแล้วก็ฮีเตอร์นะฮะเข้ามาปนนะครับก็คือแอร์ร้อนนะครับ นะ3รายการครับเราทำเรียบร้อยนะครับใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆจบไปนะฮะ แล้วก็รวมน้ำมันเครื่องนะครับ เหลือแต่นัดมาใส่แบตเตอรี่สำรองนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าจะใช้รถนะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็ผ่านนะฮะ เย็นแน่นอนครับ ก็ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับที่รับฟังรับชมครับ ขอบคุณมากๆครับช่วยกันแชร์ไปนะครับนะวอนนิดนึง ผมไม่ได้นั่งโต๊ะนะฮะเดี๋ยวว่างผมจะให้ความรู้ท่านนะครับช่วยกันแชร์ไป คนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ GLA 250 นะครับนะจะได้มีความเข้าใจนะฮะ แล้วก็ใช้เงินไม่มากครับซ่อมแอร์ครับ นะไม่ต้องโดนยกระบบครับ 4-5 หมื่นครับ นะปรึกษาเราได้ครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ โอเคนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ